สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ เย็นนี้ก็ ลองมาดักหนูเนาะ หมายนาข้าวที่สุกเนี่ยแหละ ดักตามป่ากล้วยเนี่ย คูคันนาเนี่ย ก็ดักตรงนั้นด้วย ดักก็มีกับดักเราเนาะ ก็กับดักด้วง ด้วงสี่หลังเนี่ย สี่หลัง แล้วกับดักเนี่ยก็เกือบกับเหล็กแปดหลัง ส่วนเหยื่อก็นี่ก็หัวเชื้อปรับผ้านุ่ม นี่เหยื่อขี้ใต้ครับ ใช้เหยื่อขี้ใต้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ฉีดใส่ ดักดูอีกเนาะ ว่าจะหมานไหม เห็นขวยหนูพุกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้เดินดูแถวนี้เลย ลองดักดูครับว่าจะหมานไหม <coughs> ข้าวมันสุกแล้ว ข้าวสุกแล้วก็น้ำแห้งแล้วมั้ง ดักดูว่าจะหมานไหม พอดักมาตั้งหลายหลังแล้วเนาะ กลับแล้วก็เหลือสี่หลัง ดักไปแล้วสี่หลัง แล้วก็เนี่ยด้วงก็ดักไปแล้วสองหลัง เหลือสองหลัง ให้ดู เนี่ย ใช้เหยื่อขี้ใต้ครับเนี่ย เหยื่อขี้ใต้ วางแบบนี้แหละครับ FC ทุกคน ที่รกๆ อย่างนี้แหละ นู่น ข้าว ลากข้าวมากิน มีแต่ต้นข้าวทั้งนั้น ลากเอามากิน อยู่ในป่ากล้วยนี่ คูคันดินเนี่ย ใช้เหยื่อขี้ใต้แบบนี้แหละ ว่าจะหมานไหม พรุ่งนี้เช้าจะมายามให้ดู ป่าข้าวค่ำแล้ว ดักให้หมดก่อนครับ ใส่เชือกก่อน สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะ เช้านี้ก็บรรยากาศ อากาศปลอดโปร่ง กับบรรยากาศท้องฟ้า สวยงาม ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยทางนี้ มายามกับดักหนูครับ ว่าจะมานไหม ไปดูหลังนี้ก่อน มันนอ นี่รอยเขาดัก รอยเขาดักแล้วมันหนูมันติด อาจจะหลุดแล้วมั้ง โอ้ กับนี่ลีดครับนี่ ลั่น ลั่นเพราะว่าอะไรเนี่ย เขี่ยดินกลบ นี่ นี่เขี่ยดิน นี่ขนมัน เขี่ยดินกลบ แล้วมันดีด <laughs> โอ้โห ไม่เห็นตัว หลังแรกก็ฟาวแล้ว เดี๋ยวมาซ้ำอีกตรงนี้เนาะ นี่รอยมันวิ่งอยู่ ไม่ได้เอาบ่วงมาดักด้วย ใช้กลับก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยว พยายามฝั่งนู้นเนาะ พยายามฝั่งนู้น นู้น ว่าจะหมานไหม กับเหล็กของเรา คือบอ ไป ตามครับ กู้มาตั้งหลายหลังแล้วครับเนี่ย มาเจอตัวนี้ ดำๆ เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ปาดโธ่ โอ้โห มาโดนเสือกมาโดนอะไรเนี่ย ดักหนูมาโดนอะไรเนี่ย นี่ ฟาดโธ่ ฟาดเลยเนาะ นี่ เนี่ยโดนตัวนี้เลย ดูชัดไม่ได้ ผิด โอ้ ดักหนูมาโดนแบบนี้ หมานเนาะ คักแท้ ถือว่ามันอยู่เนาะ ดักที่โล่งนี่มีแต่หนู ที่เรารีวิวเปิดกล้อง ตรงนี้แหละ ที่มันมีข้าวอย่างนี้ นี่ข้าว หนูมันมากินเนาะ โดนอะไรโดนแบบนี้ คักๆเนาะ นี่ มันครับ FC ทุกคน นี่ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ นั่นตัวหนึ่ง บังเอิญติดเนาะ ไป ไม่ได้หนูก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตกู้นะครับ ไม่สะดวกในการถ่ายคลิป นาข้าวกลายพันธุ์ เยอะเลย มันไม่มีวี่แววจะมากัดนี่เลย มันไม่ใช่หนูพุกครับนี่ มันเป็นหนูนาหนูท้องขาวแล้วมั้งนี่ หนู นี่ มันเอาข้าวมากัดเนี่ยปิดรูไว้ เนี่ยรูมันอยู่ตรงนี้ เราดักปากรูมันเลย แล้วมันเอาข้าวมาใหม่ๆเนี่ย มากัดแงะกัดงับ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 นู่นเดินเส้นทางนู้นอ่ะ มานู่น นาในข้าวเนี่ยแหละนาในนาข้าวเนี่ยแหละ มันมาทางนี้ มากัดอยู่ปากรูเนี่ยมันปิดปากรูอยู่เนี่ยอาจจะมีลูกแล้วมั้ง นี่ คักคักพูด นาแปลงนี้ก็ยังเขียวอยู่ กำลังออกรวง อันนี้ก็ออกรวงสุกแล้วฝั่งนี้ เรามาดักอยู่ตรงนี้ โอ้ หมันนก ไปตามครับเดี๋ยวจะหมดแล้วนี่กลับหาย กลับหาย โอ้นุ่นเชือก ไหน ติดอะไร เชือกอยู่ฝั่งโน้น ลุ้นกัน จะเป็นอะไร ไหน โอ้โห ลากกลับไปเฉย ไม่ติด <laughs> หลังสุดท้ายกลับหาย มันลากกลับเนี่ยหลังนี้เนาะ โอ้โห บ่หมาน บ่หมาน เหลือด้วงอีกหนึ่งหลัง ไปแล้วครับ FC ทุกคน สรุปแล้วก็ นี่ ได้มาตัวหนึ่งเนาะ หนูก็ไม่ได้ ได้ไก่นา ถือว่าหมานอยู่ครับ บังเอิญติดเนาะ นี่ กับบรรยากาศตอนเช้า นี่ 6 โมง 13 นาที แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน เดี๋ยวไปปิดเตาถ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวแก้มือใหม่อีกเนาะ ดักหนูไม่ได้หนู เสือกมาได้นก หนูก็ดีดหลังหนึ่งก็หลุดพลาดไปหลังหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่มีติดเลย ไม่รู้ว่าหนูมันจะอยู่จุดไหน อยู่ฝั่งนู้นละมั้ง รกมากครับ มีแต่ป่าหญ้ารกๆ แบบเนี้ย มุดเข้าไม่ได้ อาจจะวิ่งตามในนาข้าวละมั้ง มันมีหลายทาง ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งทางไหนก็ติดตามครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ มันๆ ครับผม เห็นแต่ขาพอ เห็นแต่เท้า เป็นพวงอย่างไงเลย คักแท้ ถั่วเป็นพวงอย่างเงี้ยเลย <laughs> ทั้งสี่ลูกเลย เก็บถั่วไปตำกันครับ
ไม่นอนเลยไอ้ที่ทำงานที่ได้ใจ ไม่นอนเลย ของมา โอเคแล้วกล่องเลยไม่กล่องใช่ไหมทิ้งเถอะเดี๋ยวหลังเข้าไปไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่า ไอ้ที่แล้วเราเล่นคุณแน่ สองวันเราจะตาย ไม่ได้ว่าเฮ้ยเยอะนะครับ ไม่เราจะสิบไม่ลดไง แรงนอกอ่ะนั่นนะ
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเช้าเนาะ หลังจากที่เราไปดักหนูมาเนาะ ได้ของดีมาตัวหนึ่งเนาะ ไก่นาติดกับดัก <laughs> อันนี้ก็ตำถั่ว อันนี้ก็ป่นมะเขือพวง กินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวคนเดียววันนี้ แม่ไปหาหมอ ตามหมอนัดเนาะ แซ่บๆด้วยกันครับ มันก็สายแล้ว 9 โมงกว่าแล้วมั้ง หลานวายุไปโรงเรียน นี่มาตัวหนึ่งนะ กินกับตำถั่ว คงจะอร่อย ข้าวคนเดียวนี่ ตำถั่วก็ตำแบบตำเอง แบบบ้านๆง่ายๆ บังเอิญมันติดกับดักหนูไม่ได้สักตัวเลย กับดักวงเดือนก็แปดหลัง แล้วก็ด้วงดักหนูก็สี่หลัง ไม่ได้สักตัว เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ ใช่ คำแรกก็เผ็ดแล้ว แม่หมอนัดไป วันนี้รับยา ส่วนที่เหลือก็ เนี่ย เหลือครึ่งตัวเนาะครึ่งกว่าตัว เรากินแต่ตำถั่วเนาะ เนี่ยเอาไว้ให้แม่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แม่กับน้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ไปดักหนูได้ นกมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ ปิ้งย่างกินข้าว เก็บถั่วฝักยาวมาก็ กำหนึ่งเอามาตำเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ ส่วน แบ่งไว้ให้แม่แล้วกับน้อง